สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 20 เมษายนนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังแกว่ง sideway โดยเปิดตลาดที่บริเวณ 1,204 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,203 ถึง 1,209 ราคาขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ 1,208 1,209 แต่ว่าก็ไม่สามารถยืนได้นะคะ ทดสอบแล้วก็อ่อนตัวลงมาอีก ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนค่านะคะ อยู่ที่ 97.556 ราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังแกว่ง sideway ในกรอบนะคะ มีค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าช่วยหนุนราคาทองคำ ส่วนข่าวของกรีซนะคะ ทางด้านคณะกรรมาธิการยุโรปก็ชี้ว่ากรีซต้องส่งแผนปฏิรูปเพื่อให้อยู่ในยูโรโซนต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกาศ ภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำก็ขึ้นทดสอบใกล้บริเวณแนวต้านเดิมอีกครั้งนะคะ 1,208 1,209 แต่ยังไม่สามารถยืนได้ ก็มีการอ่อนตัวลงมาอีก แต่ถ้าหากว่าผ่านแนวต้านเดิม 1,208 1,209 ได้ก็มีโอกาสไปต่อที่บริเวณ 1,215 แล้วก็ 1,223 นะคะ ในช่วงนี้เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวต้านแรก 1,208 1,215 แนวรับ 1,195 แล้วก็ 1,185 นะคะ แต่ถ้าผ่าน 1,208 1,209 ได้ก็มีโอกาสไปต่อนะคะ เราก็ให้ follow buy สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ